แปด วิธีป้องกันอาการมือชาเท้าชานะคะ อุ๊ยหลายคนเนี่ยเขียนข้อคำถามมาถามพี่ปลาเลย มีอาการมือชาเท้าชาจะทำอย่างไรนะที่นะคะเนี่ย แล้วก็จริงๆอ่ะ ไม่อยากเป็นเลย อยากหาวิธีการป้องกันพี่ปลามีคำตอบให้ละค่ะ ตามมาเลยนะคะ อุ๊ยอาการมือชาเท้าชานะคะ พี่ปลาบอกเลย หลายคนคงเคยเป็น แต่เป็นไงคะไม่ค่อยใส่ใจหรอกค่ะ เพราะคิดว่าเดี๋ยวเกิดชั่วคราวเดี๋ยวมันก็หายเองได้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว อาการชาที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง อาจเป็นสัญญาณเตือนของโรคปลายประสาทอักเสบนะคะ พี่ปลาบอกเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่น่ากลัวตามมาหลังจากโรคปลายประสาทอักเสบ โดยที่ไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกวิธี อาจจะทำให้เรามีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง กล้ามเนื้อลีบ แล้วก็ความรู้สึกรับรสลดลงจนหมดความรู้สึกที่อวัยวะส่วนนั้นได้เลยค่ะ โอ้โห พี่ปลาโรคปลายประสาทอักเสบมันน่ากลัวเหรอคะ ปลายประสาทอักเสบเนี่ยพี่ปลาบอกเลยนะคะ เป็นกลุ่มอาการของเส้นประสาท ซึ่งทำหน้าที่นำคำสั่งจากสมอง และก็ไขสันหลังไปยังอวัยวะต่างๆ รวมถึงนะคะทำหน้าที่รับความรู้สึกจากอวัยวะต่างๆ กลับไปยังสมอง เส้นประสาทสามารถแบ่งได้เป็นสามประเภทได้แก่ หนึ่ง เส้นประสาทรับความรู้สึก ซึ่งเป็นเส้นประสาทที่เชื่อมต่อสมองและไขสันหลัง กับผิวหนังหรืออวัยวะภายใน สอง เส้นประสาทสั่งการหรือนำคำสั่ง ซึ่งเป็นประสาทที่เชื่อมต่อสมองและไขสันหลังกับกล้ามเนื้อค่ะ สาม ระบบประสาทอัตโนมัติ ซึ่งเป็นประสาทที่เชื่อมต่อสมองและไขสันหลังกับอวัยวะภายใน โอ้โห พี่ปลาคะและอาการของโรคปลายประสาทอักเสบเขาเป็นอย่างไรบ้างคะ ผู้ป่วยที่เป็นโรคปลายประสาทอักเสบจะมีอาการชาตามส่วนต่างๆ หรือความรู้สึกลดลงที่บริเวณปลายมือปลายเท้าค่ะ กล้ามเนื้ออ่อนแรง เสียการทรงตัวหรือเดินเซ เนื่องจากอะไรคะ การรับรู้ความรู้สึกที่เท้าผิดปกติ ความดันโลหิตต่ำลง ท้องผูกหรือท้องเสีย อาหารย่อยยาก เหงื่อออกมากกว่าปกติ ซึ่งอาการดังกล่าวมักเป็นตลอดเวลาหรือเป็นเป็นหายหายขึ้นอยู่กับสาเหตุของโรคนะคะ ทั้งนี้หากพบว่ามีอาการชาตามปลายนิ้วมือนิ้วเท้าลามถึงสะโพก เราอย่านิ่งนอนใจนะคะ เพราะถ้าหากปล่อยไว้นานๆ อาจจะเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตได้ ซึ่งสาเหตุอาจเกิดจากกระดูกสันหลังหัก กดทับเส้นประสาทนั่นเองค่ะ โอ้โห ถึงตอนนี้นะคะ หลายคนคงสงสัยพี่ปลาคะพี่ปลาคะแล้วโรคเส้นประสาทอักเสบเนี่ยเขามีสาเหตุจากอะไร แล้วเราต้องระมัดระวัง หรือดูแลตัวเองอย่างไรบ้าง วันนี้พี่ปลารวบรวมมาให้แล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะ อย่าลืมนะคะ แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ แลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นให้กับคนที่เรารักนะคะ ให้เขาได้ดูแลสุขภาพของเรา อย่าลืมค่ะ กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ พี่ปลารวบรวมความรู้ตรงนี้มาให้แล้ว ตามพี่ปลามาเลยค่ะ สาเหตุของโรคปลายประสาทอักเสบนะคะ อันที่หนึ่ง โรคเบาหวาน ซึ่งเป็นสาเหตุที่เราพบบ่อยที่สุดนะคะ อันที่สอง เกิดอุบัติเหตุค่ะ อะไรคะเนี่ย การเกิดอุบัติเหตุทำให้เกิดอะไรคะ บาดแผลแล้วก็ความเสียหายค่ะ ต่อเส้นประสาทเช่น การบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาหรืออุบัติเหตุต่างๆ ข้อที่สาม เส้นประสาทของเราถูกกดทับจากการใส่เฝือกหรือใช้ไม้ค้ำ หรือการใช้งานข้อมือซ้ำๆ เป็นสาเหตุที่มักพบในผู้สูงวัย และผู้ทำกิจกรรมในอิริยาบถเดิมๆเป็นเวลานานๆ เช่นการนั่งหรือนอนตลอดทั้งวันค่ะ ข้อที่สี่ โรคทางภูมิคุ้มกัน เช่น โรคข้อรูมาตอยด์ โรค เอส แอล อี โรคปลอกประสาทอักเสบเฉียบพลันหรือเรื้อรัง และโรคหลอดเลือดอักเสบ โรคของความผิดปกติทางพันธุกรรม การติดเชื้อไวรัส ก็ห้า การได้รับสารพิษต่างๆ หรือการขาดวิตามิน เช่น วิตามิน บี หนึ่ง บี หก และก็ บี สิบสอง ข้อหก เนื้องอกและมะเร็ง เช่น โรคมะเร็งกระดูก มะเร็งต่อมน้ำเหลือง โรคไต โรคตับ หรือภาวะต่อมไร้ท่อผิดปกติค่ะ ผู้ที่เสี่ยงต่ออาการชาจากโรคปลายประสาทอักเสบได้แก่ ผู้ที่รับประทานอาหารเจ หรือมังสวิรัติ ปลาร้า ใบชา ใบเมี่ยง หมากพลู และก็ทานมังสวิรัติ มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคปลายประสาทอักเสบเช่นกัน เนื่องจากอะไรคะ อาหารประเภทนี้จะมีสารทำลายวิตามิน บี หนึ่ง หากรับประทานต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน อาจทำให้ขาดวิตามินเหล่านี้ได้ รวมถึงผู้สูงอายุก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มเสี่ยง เพราะอะไรคะ เพราะผู้สูงอายุมักพบภาวะขาดวิตามิน บี หนึ่ง บี หก และ บี สิบสอง เนื่องจากทานอาหารได้น้อยกว่าคนปกติ รวมถึงร่างกายของผู้สูงอายุดูดซึมวิตามินได้ลดลงค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเป็นผู้สูงอายุแล้วเราต้องดูแลตัวของเราเองให้ดีเลยนะคะ เพื่อลดปัญหาเกี่ยวกับโรคต่างๆค่ะ วิธีการรักษาโรคปลายประสาทอักเสบ การรักษาอาการชาปลายนิ้ว ทั้งมือและเท้าแบ่งเป็นสามระดับค่ะ ก่อนอื่นเราต้องเช็คตัวเราเองนะคะ ว่าเรามีอาการชาเนี่ยที่นิ้วมือนิ้วเท้าอยู่ในระดับใด เราจะได้รักษาตัวเองได้อย่างถูกต้องดูแลตัวเองได้อย่างถูกต้องนะคะพี่ปลาบอกเลยว่า อาการชาปลายมือปลายเท้าไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคะ เราต้องดูแลตัวของเราเองให้ดีค่ะ มาฟังกันเลยนะคะ ระดับที่หนึ่งอาการชาไม่รุนแรง คือมีอาการชาแป๊บๆเป็นระยะ ให้สะบัดข้อมือข้อเท้าหรือเปลี่ยนอิริยาบถก็สามารถหายได้ หรืออาจรับประทานวิตามินบีเสริมเพื่อเติมเต็มส่วนที่ขาดเป็นต้น ระดับที่สองอาการชารุนแรงและต่อเนื่อง อาจต้องรักษาอาการชาปลายมือปลายเท้า ด้วยยาต้านการอักเสบของเส้นประสาท หากอาการชายังไม่ดีขึ้น แพทย์อาจพิจารณาผ่าตัดเอ็นที่กดรัดเส้นประสาทนั้นออก ระดับที่สามผลข้างเคียงจากโรคอื่น เช่น เบาหวาน ผู้ป่วยนะคะควรลดระดับน้ำตาลในเลือดสำหรับหญิงวัยหมดประจำเดือน แพทย์อาจให้วิตามินเสริมแก่ร่างกายเป็นต้น สำหรับการวินิจฉัยและการรักษานะคะ แพทย์ก็จะดูประวัติคนไข้เป็นสำคัญ ร่วมกับการตรวจร่างกาย จากนั้นก็ส่งตรวจเลือด ตรวจการทำงานของกล้ามเนื้อ การทำงานของเส้นประสาท ตรวจเอ็กซเรย์ด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อหาสาเหตุของโรค โดยการรักษาปลายประสาทอักเสบสามารถทำได้หลายวิธี ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคนะคะ พี่ปลาบอกเลยว่า ไม่ว่าจะรักษาด้วยวิธีใดๆ เขาต้องเช็ค แพทย์จะต้องตรวจ แล้วก็ดูว่าขณะนี้ร่างกายของเราเนี่ยมีความรุนแรงเป็นอย่างไร เช่น อาจจะรักษาด้วยยา การผ่าตัด การบำบัดอื่นๆ อย่างการใช้เครื่องไฟฟ้ากระตุ้นเส้นประสาท การทำกายภาพบำบัด และการใช้ไม้ค้ำพยุง หรือเครื่องช่วยเดินเป็นต้น ดังนั้นนะคะ หากพบว่ามีอาการชาอ่อนแรง หรือเจ็บผิดปกติที่มือหรือเท้า ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อรับการวินิจฉัยและรักษาอย่างทันท่วงที ซึ่งจะช่วยลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับเส้นประสาทส่วนปลาย ทำให้มีโอกาสหายเป็นปกติได้มากขึ้นนะคะ ตอนนี้เรามาดูเลยนะคะ การป้องกันโรคปลายประสาทอักเสบ ข้อที่หนึ่งก็ทานอาหารที่มีประโยชน์ และก็อาหารที่มีวิตามิน บี สิบสอง สูงนะคะ เช่นผักใบเขียว ธัญพืช ข้าวซ้อมมือ อาหารที่มีโปรตีน ไขมันต่ำ ข้อที่สอง การป้องกันและควบคุมโรคที่เป็นสาเหตุ เช่น โรคเบาหวาน การติดเชื้อไวรัส และก็แบคทีเรียต่างๆ ข้อที่สาม การที่เราจะออกกำลังกายเป็นประจำ แล้วก็ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ข้อที่สี่ หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมที่เสี่ยงต่อเส้นประสาทถูกกดทับค่ะ เช่น ยกของหนัก การก้มๆเงยๆในท่าเดิม ข้อที่ห้า ลดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ข้อที่หก หลีกเลี่ยงการไขว้ขานะคะ และการนั่งในท่าที่อาจกดทับเส้นประสาท ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด อันนี้เราต้องระวังนะคะ คราวนี้เราต้องระวังเลยนะคะ การที่เราจะนั่งไขว้ขา หรือในท่าที่อาจจะกดทับเส้นประสาทเนี่ย เราจะต้องดูเลยนะคะ ว่าไม่ทำให้เกิดผลเสียกับร่างกาย สำคัญจริงๆเลยนะคะ ข้อที่เจ็ด เราจะต้องรับประทานวิตามินนะคะ บี หนึ่ง บี หก และ บี สิบสอง อย่างเหมาะสม เพราะวิตามิน บี มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง ช่วยซ่อมแซมปลอกหุ้มเซลล์ประสาทค่ะ พี่ปลาบอกเลยนะคะ การที่รับประทานต้องอยู่ในดุลพินิจของแพทย์ แพทย์จะเป็นผู้พิจารณา ในเรื่องการรับประทานยาให้อย่างเหมาะสมนะคะ เพราะนั้นสิ่งนี้สำคัญค่ะ ข้อที่แปด สำหรับใครก็ตามนะคะ ที่มีโรคประจำตัวอยู่เช่นโรคเบาหวานความดัน เน้นเลยนะคะ จะต้องไปตรวจรักษาอย่างต่อเนื่อง ต้องไปพบแพทย์ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าการที่เราเนี่ยยังเบาหวานเนี่ยถ้าเป็นนานๆและไม่ควบคุมให้ดี ก็จะทำให้เกิดอาการชาที่ปลายมือปลายเท้าได้ เพราะนั้นสำคัญมากๆเลยนะคะ หากพบเจออาการมือเท้าชาอย่าเพิ่งนิ่งนอนใจ เพราะหากเป็นต่อเนื่องและทวีความรุนแรงมากขึ้น อาจจะเป็นอะไรคะ สัญญาณเริ่มต้นของโรคที่อันตรายได้ เพราะฉะนั้น ถ้ามีอาการมือเท้าชา แล้วการมันไม่ได้หายไปมันเป็นนานๆ อย่านิ่งนอนใจนะคะ รีบไปตรวจไปรักษาค่ะ ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์สิ่งดีๆกันนะคะ แชร์ประสบการณ์กันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่น ให้กับคนที่เรารักนะคะ คนที่เราหวังดีทุกคน กดติดตาม กดถูกใจนะคะ ช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์ กดแชร์
กดติดตามกดกระดิ่งกิ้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 งช่อง
กดกระดิ่งกิ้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 ง ช่อง YouTube Healthy
YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ